หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว ถึงเวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาทดสอบเจ้า Predator หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จาก Kingarms แล้วนะครับ มาลองดูกันว่าเจ้าบีบีกันจากค่ายนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็มีกระบอกแรกเหมือนกันของ Kingarms นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะ แต่ผลเบื้องต้นก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ยิงสนุกนะ แล้วก็แรง recoil ก็โอเคนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าปืนมันแข็งๆนะ อธิบายไม่ถูกอ่ะ แล้วก็ <laughs> บางส่วนมันก็คมๆ เวลาจับๆก็ต้องระวังหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขอะไรก็ว่าไปครับ เดี๋ยวลองดูกลุ่มกระสุนนี้ดีกว่านะฮะว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะ สัก สิบ เมตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ว่ากลุ่มจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ลองนะครับ ก็แก๊ส อิมท็อป ลูก ศูนย์จุดสอง อิมท็อป เหมือนกันนะครับ ระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ ผมใส่ไว้ สิบ นัดนะ ดูกลุ่มมันคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ลูกหมดสไลด์ค้างทำงานตามปกตินะครับ ก็ถือว่าตามมาตรฐานตามปกติของปืนไต้หวันนะครับ ก็คืออันนี้แกะกล่องไม่ได้ตั้งฮอปไม่ได้อะไรครับ ลองทดสอบเลยเหมือนเดิมนะครับ ก็ ในระยะ สิบ เมตร คือเข้าวงสี่เหลี่ยมแต่มันก็ตามมาตรฐานไต้หวันมันไม่เกาะกลุ่มเป็นแบบว่า กลุ่มแบบชัดๆนะครับ ก็คือเกาะกลุ่มบ้างแล้วก็มีกระจายบ้างตามมาตรฐานไต้หวันนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาปรับแต่งเอาภายหลังนะครับ แต่ผมถือว่าพอๆกับ V อาจจะ ยิงหนักกว่า V หน่อยๆนะ ผมว่า พอๆกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เหลื่อมล้ำเท่าไหร่ แต่ดีกว่ายูมาเล็กนะ อันนี้แกะกล่องนะครับ ก็โอเคเป็นปืนอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็ มันแปลกๆดีนะ ดีไซน์มันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ดีไซน์มันก็แปลกๆดีนะครับ ก็สวยงามไปอีกตัวนึงนะครับ ก็น่าหามาเก็บไว้เนาะแล้วก็จะมาแต่งมาเติ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ตามมาตรฐานไต้หวันนะ ยิงสนุกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดอะไรก็ต้องไปนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ